อง
สวัสดีค่ะดิฉันอรุณแสงละอองนะคะพบกับรายการแลบ้านแลเมืองชั่วโมงที่2นะคะประจำการออกอากาศในวันนี้วันศุกร์ที่ 28 เมษายน 2566 นะคะเป็น วันออกอากาศสุดท้ายประจำสัปดาห์เพราะรายการแลบ้านแลเมืองเสาร์อาทิตย์ไม่มีนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook สถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่แล้วก็ช่อง YouTube สถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ด้วยนะคะชั่วโมงที่2และ3แทนอรุณรัตน์แสงละอองเป็นผู้ดำเนินรายการส่วนชั่วโมงสุดท้ายนะคะชั่วโมงสุดท้าย คุณพันศักดิ์แก้วสุขศรีเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ 074558777 558 888 ถ้าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะมีเรื่องจะแจ้งหรือมีเรื่องจะแสดงความคิดเห็นนะคะหรือถ้าไม่ถนัดโทรศัพท์สดในรายการจะใช้ช่องทางอื่นก็ได้นะคะก็ฝากประเด็นเอาไว้ก็ได้นะคะโทรศัพท์เข้ามาในรายการแต่ว่าถ้าคุยด้วยตัวเองประเด็นจะได้ไม่ตกหล่นไปไหนนะคะแล้วก็หรือจะใช้ช่องทางอื่นเช่นส่งข้อมูลนะคะตรงช่องแสดงความคิดเห็นตรงใต้ไลฟ์นะคะทาง Facebook ก็ได้ค่ะหรือใช้กลุ่มแลบ้านแลเมืองก็ได้ใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกกลุ่มก็ไปขอเข้ากลุ่มแลบ้านแลเมืองได้นะคะ ในช่วง เดือนเมษายนนี้ยังมีเวลาที่กิจกรรมที่น้องๆใครที่สนใจเป็นนักสำรวจธรรมชาติมือสมัครเล่นนะคะเป็นงาน City Nature Challenge 2023 นะคะแล้วก็หาดใหญ่ BioBlitz นะคะครั้งที่2นะคะอันนี้ของพิพิธภัณฑ์สถานธรรมชาติวิทยา 50 พรรษาสยามบรมราชกุมารีนะคะซึ่งจัดเนี่ยจะพาน้องๆฟังดูกลุ่มเป้าหมายน่าจะเป็นเด็กเยาวชนนะคะไปเป็นนักสำรวจธรรมชาติมือสมัครเล่น ด้วยการเอาแบบว่าสำรวจรอบตัวด้วยรอบตัวรอบบ้านรอบสวนหรือพื้นที่สีเขียวในเมืองทำได้หมดเลยค่ะทำเองง่ายๆนะคะมีโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ iNaturalist นะคะสมัครสมาชิกแล้วก็กดเข้าร่วมโปรเจกต์หาดใหญ่ BioBlitz ด้วยนะคะแล้วก็ไปถ่ายรูปนะคะรูปสิ่งมีชีวิตรอบตัวอย่างที่บอกนะคะแล้วก็อัพรูปนะคะหรือถ้าไม่อยากทำเองแบบเหงาๆอยู่คนเดียวอยากจะไปร่วมสำรวจกับพี่ๆนักธรรมชาติวิทยาตัวจริงก็ ร่วมสามารถจะเข้าร่วมกิจกรรมแบบออนไซต์ได้นะคะอย่างวันที่28วันนี้ 5 โมงเย็นนะคะวันนี้28 5 โมงเย็น 5 โมงครึ่ง5 โมงครึ่งนะคะ 17:30 น.จะเป็น Night Walk ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาคอหงส์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นัดเจอกันที่ศาลาใส่บาตรริมอ่างเก็บน้ำมอนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นก็มี 29 ก็จะมีเป็นช่วงเวลาเช้าแล้วก็เย็นนะคะ แต่วันนี้นะคะ ถ้าใครตอนนี้เพิ่งทราบข้อมูลก็เตรียมไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวในรายบ้านและเมืองเราจะลงรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะ เพราะว่าได้คุยว่าฉันจำได้ว่าอาจารย์เคยชวนนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีกิจกรรมแบบนี้แหละ ที่แบบถ่ายรอบบ้าน คุณไปเจอเป็นการเหมือนกับบันทึกนะคะธรรมชาตินะคะ ในเมืองหาดใหญ่เนี่ย รอบบ้านรอบตัวรอบสวน ถ้าไม่ใช่แค่มาทำกิจกรรมร่วมกันที่เป็นออนไซต์นี่ก็ทำที่บ้านที่สวนที่พื้นที่ตัวเองได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปคุยโครงการนี้ของทางมูลนิธิคนช่วยคนนะคะ เป็นโครงการช่วยสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ ให้กับกลุ่มเปราะบางค่ะ เราจะไปที่คุณอิสมาแอน หมัดอดัม ประธานมูลนิธิคนช่วยคนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอิสมาแอนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณอรุณรัตน์ครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านเห็นการประกาศนะคะ
ครับ
ประกาศเปิดรับคำยื่นเพื่อขอสนับสนุนเครื่องมือประกอบอาชีพ เห็นมีพวกรถเข็นประกอบอาชีพ พวกขายอาหารอะไรด้วย อันนี้เป็นโครงการอะไรคะ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่เรา สามารถจะเปิดเพื่อให้ยื่นขออุปกรณ์เหล่านี้คือใครบ้างนะคะ แล้วกำหนดคุณสมบัติเอาไว้ยังไงคะค่ะ
ครับอันนี้เป็นโครงการที่จากประสบการณ์ของเราในการช่วยกลุ่มเปราะบางครับซึ่งทางมูลนิธิคนช่วยคนเนี้ยมีหลักคิด
ค่ะ
อยู่อย่างหนึ่งว่าการที่เราช่วยเหลือแบบให้เงินไปเนี่ยม
ค่ะ
ันเป็นดาบสองคม อีกมุมหนึ่งเนี่ยมันทำให้สังคมมันอ่อนเพลียเสียขาหมายถึงสังคมจะรอความหวังรอการช่วยเหลือด้วยเอาเงินมาให้แล้วก็คนผู้ยากไร้ก็เอาไปจ่ายครับแล้วก็มันไม่ได้ต่อยอดเรามองว่าแนวทางนี้ไม่ใช่แนวทางที่ให้ก่อให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืน
ค่ะ
ครับเราก็เลยไปคิดโครงการว่าถ้าหากจะให้มั่นคงและยั่งยืนน่าจะเป็นโครงการที่สร้างอาชีพให้กับเขา
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะใช้เงินมากกว่าที่ให้เขา 1,000 2,000 ก็ตามแต่ว่า
อืม
สามารถเปลี่ยนชีวิตเขาได้เราเหมือนกับเราไปพยุงเขาให้ลุกขึ้นยืนนะครับ พอเขาลุกขึ้นยืนแล้วก็สามารถทำมาหากินเองได้ก็เลยคิดโครงการสร้างงานสร้างอาชีพขึ้นมาเพราะฉะนั้นมูลนิธิคนช่วยคนก็พยายามในเรื่องของโครงการนี้โดยที่หาทุนมาสนับสนุนนะครับซึ่งตอนนี้ที่เราให้อยู่เนี่ยก็มีโครงการรถเข็นขายของที่คุณอรุณรัตน์เห็นว่ามันเป็นรถเข็นและมีกระทะมีหม้อมีมีดมีเขียงและก็มีถังแก๊สพร้อมเงินลงทุน
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
ดูเหมือนจะเป็นชุดน่าจะเป็นขายอาหารใช่ไหมคะรถเข็นขายอาหารไหมคะค่ะ
พร้อม ส่วนใหญ่ที่เป็นรถเข็นเนี่ยจะเป็นขายอาหารเขาขายอาหารตามตลาดนัดครับตาม
ค่ะ
อะไรนะตามตลาดโต้รุ่งอะไรหรือว่าตามหน้าบ้านก็ได้
ค่ะ อา ค่ะอืมๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วแต่ครับ คุณสมบัติของคนที่สามารถที่จะยื่นมาได้ก็คือหนึ่งอายุเนี่ยต้องอยู่35 ถึง 50ที่เรากำหนด35
ค่ะ
ถึง 50เนื่องจากก่อนหน้านี้เราให้อายุที่ต่ำลงมาอย่าง20กว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ยจะไม่เสถียรในเรื่องของการ
ค่ะ
ทำงานจะไม่ค่อยเสถียรจะเปลี่ยนงานบ่อย
อ๋อ อา
และทำให้เอารถเราไปขายต่ออะไรประมาณนี้เราก็เลย
อ๋อ
ตอนหลังเนี้ยเราก็เริ่มปรับอายุให้มาอยู่ที่35ถึง50และคนที่เกิน50อ่ะบางคนเขา ร่างกายสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงครับ
ค่ะ
เพราะว่าขายของข้างถนนเนี้ยสุขภาพต้องดีด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับถ้าเป็นอายุ
ค่ะ อืม
ครับประการที่สองก็คือต้องเป็นผู้ยากไร้อย่างเช่นกลุ่มสตรีที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่า สามีพิการอะไรแบบนี้ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยตัวสตรีเองครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เราคัดเลือกเป็นกลุ่มแรกๆก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการรับรองจากผู้นำชุมชน
ค่ะ
รับรองว่าคนนี้เป็นคนที่ขยันทำมาหากินครับไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ครับ ก็ไม่ได้กำหนดเงื่อนไขอะไรเยอะสำคัญที่สำคัญมากที่สุดก็คือต้องเป็นกลุ่มเปราะบางครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วต้องเฉพาะมุสลิมหรือเปล่าคะคุณอิสมาแอนคะ
มันมีอยู่สองส่วนครับคุณอรุณรัตน์ในส่วนที่หนึ่งนะที่มันเป็นเงินที่เขาเรียกว่าซากาต
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเป็นเงินที่จ่ายตามศาสนบัญญัติกลุ่มนี้จะเป็นเฉพาะมุสลิม
ค่ะ ค่ะ
แต่ทางมูลที่เราจะมีเงินอยู่สองก้อนก้อนหนึ่งที่เป็นซากาตที่จ่ายด้วย ข้อบังคับศาสนบัญญัติเนี่ยอันนี้เฉพาะมุสลิม
ค่ะ
แต่มูลที่ไม่ได้ช่วยเฉพาะมุสลิมก็เลยมีเงินอยู่อีกก้อนหนึ่งที่เป็นเงินกองทุนช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ประสบภัย
อืม
ครับเงินก้อนนี้ก็สามารถนำมาช่วยคนต่างศาสนิกได้เพราะไม่ถูกจำกัดด้วยศาสนบัญญัติ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะหมายถึงว่าในชุดที่เป็นชุดรถเข็นพร้อมอุปกรณ์อาชีพเนี่ยอันนี้มีทั้งหมดที่เราจะแจกในกี่ชุดคะที่มอบให้แล้วจะ
ครับ
สำหรับมุสลิมที่ตามหลักศาสนบัญญัติที่เป็นซะกาตนี่กี่ชุดและที่เหลือนี่ที่จะไม่ได้เฉพาะมุสลิมนี่กี่ชุดคะค่ะ
คือแต่เราไม่ได้กำหนดกี่ชุดเนื่องจากว่าชุดที่เป็นของมุสลิมอ่ะชุดที่เป็นของมุสลิมอ่ะคุณอรุณรัตน์เนื่องจากว่าเรามีงบมาจาก
ค่ะ
ต่างประเทศ
ค่ะ
เป็นเจ้าของที่เขาจ่ายซากาตมาแล้วก็มอบผ่านมูลนิธิเพื่อการส่งเสริมและพัฒนาสังคมที่อยู่ที่หาดใหญ่เนี่ยเช่นเดียวกันแล้วเราเป็นภาคีเครือข่ายระหว่างกันเขาก็เลยเราในฐานะที่ว่าลงพื้นที่เยอะเราก็จะไปคัดหากลุ่มที่เปราะบางมาซึ่งเราไม่ได้กำหนดด้วยตัวของเราเองว่าจะให้กี่ชุดซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจะมีต่อเนื่องครับเราปล่อยทีละ10ชุด20ชุด30ชุดก็มี 40ไม่ได้จำกัดว่าเราจะให้กี่ชุดครับแล้วแต่
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ต้นทางที่เขามอบเงินซากาตนี้มาให้เราดำเนินการให้กับคนในประเทศไทย
อ๋อแสดงว่าดิฉันเห็นดูในเพจของมูลนิธิเนี่ยว่ากำหนด10ชุดไม่ใช่แค่10ชุดแต่ว่ายังมีงบที่สามารถจะ
ก็คือ
จัดสรรได้ถ้ายังมีเหลืออยู่ใช่ไหมคะค่ะ
ก็นี่เป็น นี่เป็นรอบ นี่เป็นรอบนี้ที่10ชุดเนี่ยมันเป็นรอบที่
ค่ะ
ของมูลนิธิคนช่วยคนนี้เป็นรอบที่3แล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
ครับเป็นรอบเขาจะเปิดเป็นรอบๆเพราะว่าถ้าเราเปิดมันหลายชุดเกินเนี่ยมันจะ หนึ่ง ที่ร้านที่ผลิตก็จะผลิตไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
ต้องรอเขาผลิตนี้ก็ต้องรอครับที่เราพักพอเอาเขาเสร็จ10ชุดเราก็ประกาศ10ชุด
อืม
เขาเสร็จ20ชุดเราก็ประกาศ20ชุดครับ
อ๋อค่ะทีนี้แล้วตามเป้าหมายของมูลนิธิเนี่ยปีนี้เราจะแจกเป็นชุด สร้างงานสร้างอาชีพเนี่ยประมาณให้กับประชาชนได้สักกี่รายกี่ครอบครัวคะเรากำหนดเป้าหมายไหมคะค่ะ
ตอนนี้ เราไม่ได้กำหนดเป้าหมายเพราะถ้าหากว่าเรามีงบที่สนับสนุนเยอะเราก็จะสามารถ
ค่ะ
เปิดได้เยอะครับ
ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งที่เป็นงบของมูลนิธิเองที่ไม่ได้รับจาก ต่างประเทศนะครับเป็นงบของมูลนิธิเองเนี่ยถ้าเราไปเจอเคสที่หนักๆนะอย่างล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วเราก็ไปเจอก็ลุงคนหนึ่งที่เขาทำกรงนกหัวกรงนกแต่เขาลำบากมากเขาไม่มีรถแบบนี้เราก็ซื้อรถให้เขา1คันเพื่อไปต่อพ่วงเราก็ต่อพ่วงให้เรียบร้อยเลยนะเขาสามารถเอาไปประกอบอาชีพได้เลยครับตอนนี้เราก็มอบไปแล้วครับและตอนนี้มันมีที่เราไปเจอเคสแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกพิการ2คนและตัวเองต้องทำมาหากินเพื่อเลี้ยงลูกและต้องไปรับลูกที่พิการที่โรงเรียนด้วยเนี่ยเมื่อกี้เขามาที่ออฟฟิศเหมือนกันครับเนี่ยเราก็พิจารณาแล้วเราก็จะให้เป็นรถพ่วงให้กับเขาเพื่อรับลูกและก็ไปทำมาค้าขายด้วย
ค่ะ อา อืม อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ครับ ครับ เราไม่ได้เอาเกณฑ์ของมูลนิธิมากำหนดเป้าแต่ว่าอยู่ที่ว่าเคสเราเจอเยอะไหมถ้าเราเจอเยอะเราก็ต้องมูลนิธิก็จะต้องไปใช้ความพยายามเยอะ
อืม อืมค่ะ
ครับ
อย่างชุดก่อนๆที่แจกไปที่เป็นชุดสร้างงานสร้างอาชีพเนี่ยผลของไอ้ผู้ที่ได้รับไปเนี่ยนะคะผลเราติดตามผลด้วยไหมคะคุณอัสมาแอนคะเป็นยังไงบ้างคะแต่ละท่านที่รับไปเนี่ยปรากฏว่า
คือถ้า ครับ ครับ ติดตามผลครับ ติดตามผล เราติดตามผลก็มีส่วนหนึ่งมีส่วนบางส่วนที่เหมือนที่เราพิจารณาในการที่จะมอบแล้วนะเราพิจารณาเราคิดว่าเราพิจารณาดีแล้วแต่พอไปทำจริงๆบางคนเนี้ยที่ยังไม่เคยประกอบอาชีพค้าขายมาก่อนอันนี้จะเจอปัญหาอยู่บ้าง
ค่ะ อา
ครับ
อ๋อ
ความไม่เสถียรความไม่เข้าใจในวิถีของการค้าขายเนี้ยเขาจะเจออยู่บ้างบางครั้งเราไปเห็น
ค่ะ
รถเข็นจอดอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อืมค่ะแต่ว่าคนที่เขาสามารถจะนำอุปกรณ์นี้ไปประกอบอาชีพไปเลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นอย่างดีอันนี้ก็มีใช่ไหมคะค่ะ
เยอะเยอะมากครับ
ค่ะอ๋อค่ะ
เยอะมากเลยครับ
ค่ะทีนี้เราจำกัดไหมคะว่าเฉพาะอยู่ในกี่จังหวัดในโซนนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ตอนนี้ที่เราจำกัดก็คือหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสงขลาก่อนและจังหวัดใกล้เคียงแต่ก่อนเราไม่ได้จำกัดพื้นที่พอไม่จำกัดพื้นที่เนี้ย
ค่ะ
เราเจอปัญหาในเรื่องของการขนส่ง
ค่ะ
เพราะว่าอุปกรณ์วัสดุและอุปกรณ์นี้อยู่ในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ค่ะ
และในการขนส่งสมมติว่าเขาขอมาจากเขาบอกว่ากาญจนบุรีโอ้เราจะไปส่งยังไงเนี่ยเราส่งไม่ได้
อ๋อใช่มันค่ะ
ก็เลยตอนหลังครับก็เลยตอนหลังเนี่ยเวลาโพสต์ไปเนี่ยผมจะโพสต์ว่าในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียง
อือฮึ
พัทลุงสตูล
ค่ะ
ปัตตานีนราธิวาสยะลาแถวนี้โอเคแถวนี้ได้แต่ถ้าไกลไปจากนี้
ค่ะ
เราจะไม่พิจารณาแล้วครับเนื่องจากมันลำบากในเรื่องของการขนส่ง
ค่ะ ทีนี้เวลาที่ยื่นมาเวลาที่ทางคณะกรรมการจะต้องมีการสัมภาษณ์หรือมีการสอบถามข้อมูลไหมคะถ้าอยู่ไกลเนี่ยเราจะใช้วิธีทำยังไงคะค่ะ
ครับ เซึ่งมูลนิธิคนช่วยคนนี้จะมีเครือข่ายอยู่เกือบทุกจังหวัด
ค่ะ
ครับกรรมการ ทางมูลนิธิเนี่ยจะประสานไปยังเครือข่ายในพื้นที่ให้ลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงและก็หลังจากข้อเท็จจริงที่ เครือข่ายเรารายงานว่าสมควรได้รับการช่วยเหลือหลังจากนั้นเราจะสัมภาษณ์
อืม
แต่ถ้าเครือข่ายลงไปดูแล้วบอกว่าไม่ตรงกับที่ข้อมูลที่ให้มาอันนี้เราก็จะไม่สัมภาษณ์แล้วเราก็จะให้ตกไปเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ในไลฟ์ได้เห็นภาพอันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะคะ อันนี้คือมอบให้ทั้งชุดเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่เฉพาะตัวพ่วงนะคะ
ทั้งชุดเลยครับ
ค่ะ
ทั้งพ่วงและทั้งรถด้วยคู่มือโอนให้เรียบร้อยและก็มีเงินลงทุนให้ด้วย
อ๋อ แสดงว่าอันเนี้ยก็เป็นการมอบให้
ครับ
เขาเรียกว่าตามความต้องการเฉพาะบุคคลก็มีด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะค่ะ
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่าการ
อืม
ทำอาชีพอ่ะตอนนี้ทางมูลที่เขาคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงให้มันตอบโจทย์มากที่สุดการที่เราให้ไปสาขาอาชีพเดียวเนี้ยมันไม่ได้ตอบโจทย์เพราะบางคนเขาไม่ได้ถนัดในเรื่องค้าขาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาถนัดในเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นเราไปเจอเคสเปราะบางเนี้ยเราต้องไปทำข้อมูลไปสำรวจข้อมูลก่อนว่าเขาต้องการเรื่องอะไรเราจะเอาข้อมูลของเขาเนี่ยมาเป็นฐานในการตอบโจทย์ของเขาครับ
อืม ค่ะ คือนอกจากสนับสนุนเป็นวัสดุอุปกรณ์แล้ว ถ้าเกิดบางคน คือเขาอยากได้ชุดไปประกอบอาชีพ ซึ่งจริงๆแล้วขายอาหารมันก็มีความง่ายตรงที่ว่าขายอาหารมันเข้าถึงคนง่าย
ครับ
แต่ว่าเขายังขาดองค์ความรู้เนี่ย
ใช่
มูลนิธิมีแผนที่จะแบบเสริมทางด้านแบบศักยภาพด้านทักษะและความรู้ด้วยไหมคะ นอกจากพวกอุปกรณ์ต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ
ครับตอนนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยที่ทางมูลนิธิหยิบยกมาเป็นนโยบายหลักก็คือนโยบาย
ค่ะ อืม
เนื่องจากว่าจากประสบการณ์ที่เราไปช่วยคนที่กลุ่มเปราะบางเนี่ย ทำให้เราได้เจอปัญหาว่าหนึ่ง หลักคิดของกลุ่มเปราะบางที่เขาเจออยู่แบบนี้เนื่องจากหลักคิดเขาบางครั้งเนี่ยมันเป็นหลักคิดที่ไม่ค่อยมีระเบียบวินัย
ค่ะ ค่ะ
ครับในเรื่องของการบริหารจัดการการทำบัญชีเนี่ยเขาแทบจะไม่มี
ค่ะ
ครับในเรื่องของการวิเคราะห์การทำการตลาดเนี่ยเขาแทบจะเป็นศูนย์
อืม อืม
จึงกลับมาคุยกันนำเหตุการณ์เหล่านี้มาคุยกันบอกว่าเดี๋ยวแผนต่อไปที่ทางมูลนิธิจะดำเนินการก็คือนำคนกลุ่มเปราะบางมาอบรมเรื่องการประกอบอาชีพ
ค่ะ
ไปสู่ความสำเร็จครับโดยที่เราจะรับดูแลในการรับส่งมาเข้าอบรมและก็อาจจะมีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วย ซึ่งเรามีมติและมีความเห็นร่วมกันว่าจะแก้ปัญหากลุ่มเปราะบางให้ยั่งยืนมากที่สุดก็คือไปแก้ที่ mindset ของเขาก่อนและระเบียบวินัยของเขาก่อนหลังจากนั้นและเขาจะกลับไปดูแลตัวเองและครอบครัวได้แต่ถ้าเราให้ไปเฉพาะเครื่องมือประกอบอาชีพอย่างเดียวก็
อืม อืม
เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จเนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนจาก mindset ของเขาเนี่ยคงจะยากอยู่ครับ
อ๋อ ค่ะมันก็จะกลายเป็นอุปกรณ์ที่ให้ไปใช้ได้ช่วงเวลาหนึ่งแล้วเวลาหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ใช้เลยแล้วก็เสียดายโอกาสแทนที่จะให้คนอื่นแทนอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ครับ ถูก ได้ ใช่ใช่ครับและนำไปสู่บางครั้งเนี่ยอุปกรณ์ที่เราให้ไปเนี่ยไม่ตอบโจทย์กลายเป็นการขายต่อ
อืม อืม อ๋อเอาไปขายเสียอย่างงั้นนะคะค่ะ
ครับ เอาไปขายต่อถ้าอย่างนั้นถังแก๊สก็มีราคา 2,000 กว่าบาทขายได้รถเข็นก็เราทำมา 20,000 แบบเนี้ย
ค่ะค่ะ
เขาก็พาไปขายได้อะเพราะแม่ค้าก็ต้องการก็ไปขายครึ่งราคาก็ยังได้เลย
ค่ะอืมค่ะค่ะงั้นนอกจากเรื่องของการประกอบอาชีพแล้วนะคะอย่างที่ผ่านมาในปีเนี้ยนะคะทางมูลนิธิได้ช่วยกลุ่มเปราะบางในประเด็นไหนอีกบ้างคะคุณอิสมาแอนค่ะค่ะ
ครับ ประเด็นหลักที่เราช่วยอยู่ตอนนี้ที่เป็นเมนหลักของมูลนิธิคนช่วยคนก็คือสร้างที่อยู่อาศัยสร้างหรือซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ยากไร้โดยไม่ใช้เงินเป็นฐานไอ้นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่หลายหลายองค์กรมาถอดกระบวนการคิดของมูลนิธิคนช่วยคนก็มูลนิธิคนช่วยคนเนี้ย
ค่ะ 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 อา
สร้างบ้านแต่ละปีปีนี้ก็ปีที่แล้วนะครับปี65เนี่ยก็ประมาณ28หลัง ปี64ก็อยู่ประมาณนั้นแหละครับ 25-30 หลังต่อปี
อืม
แต่เราไม่ได้ใช้ตัวเงินมาเป็นฐานเพราะหลายองค์กรที่แก้ปัญหาสังคมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐก็ตามส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไปโฟกัสที่งบประมาณที่เงินเนี้ยมาเป็นตัวแก้ปัญหาซึ่งทางมูลนิธิคนช่วยคนมองว่าการใช้เงินแก้ปัญหาเนี้ย มันไม่ใช่ การนำไปสู่ความยั่งยืนชีวิตที่ดีคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนนะ
อา
ครับ
ค่ะเดี๋ยวไม่ใช้เงินเป็นฐานแล้วใช้อะไรเป็นฐานสำคัญคะถึงค่ะ
ครับ หนึ่งครับใช้ความร่วมมือถ้าคุณอรุณรัตน์นึกไปวิถีชีวิตคนแต่ก่อนนะ
ค่ะ
คนแต่ก่อนการเวลาเขาแบกหามย้ายบ้านก็ซ่อมบ้านสร้างบ้านนะให้กับพี่น้องในชุมชนเนี่ย เขาจะมากันทั้งหมู่บ้านเลยครับวันนี้เราไปฟื้นฟูความร่วมมือของคนในชุมชน
ค่ะ ค่ะ
เพราะคนในชุมชนเนี่ยแต่ละชุมชนมันจะมีคนยากไร้ประมาณ 10-20% แต่คนมีอันจะกินถึงปานกลางเนี่ยมีถึง
ค่ะ
80-90% และเราตั้งคำถามว่า วันนี้เราแล้งน้ำใจเราเห็นแก่ตัวไปไหมถ้าหากเราปล่อยให้สังคมมันทิ้งคนยากไร้โดยที่คนในชุมชนไม่เหลียวแลแบบนี้เพราะฉะนั้นเราไปฟื้นฟูตัวนี้ขึ้นมา ให้คนในชุมชนเนี่ยกลับมาดูคนยากไร้มาอุ้มคนยากไร้ที่เป็น
อืม
10% ของชุมชนนี้ให้ได้โดยไปเปลี่ยนแนวคิดการแก้ปัญหาตั้งแต่ระดับผู้นำ นายกอบต.สท.เทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านให้เปลี่ยนความคิด
ค่ะ
ครับ พอเขาหันมาเห็นด้วยกับเราปุ๊บประการที่สองก็คือทรัพยากรในชุมชนคุณอรุณรัตน์เชื่อไหมว่าในประเทศไทยเราเนี่ยทรัพยากรเยอะมากแต่ละชุมชนเนี่ยทรัพยากรเยอะมากแต่ใครจะเป็นคนไปหยิบทรัพยากรตัวนั้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
มาให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับคนกลุ่มผู้เปราะบางเนี่ย
อืมคืออย่างสร้างบ้านเนี่ยนี่กำลังจะถามเลยค่ะว่าตอนสร้างบ้านนี่ตอนที่สร้างก็ลงแรงกันได้แต่พวกอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ซึ่ง
ไม้ ครับ
ซึ่งอันนี้เอามาจากไหนคะที่ไม่ได้ใช้เงินเป็นฐานอย่างเงี้ยค่ะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็อาจารย์ดูอย่างตอนนี้เรายังไม่ได้มอบสุไหงปาดีเราถามว่าที่นี่มีไม้ไหมเขาบอกมีบอกไปขอมาสัก2ต้นได้ไหมตอนนี้มีคนให้มาแล้วต้นไม้2ต้น
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
พอแล้วบ้านหลังนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บางทีบางชุมชนเนี้ยก็บอกทรายหินที่นี่ไม่ต้องซื้อ
อา
ทรายในคลองนี่ก็มีเอานี่ทรัพยากรในชุมชนเราทำไมเราต้องไปซื้อ
อ๋อค่ะ
ก็มีคนไปช่วยหามาครับตลอดไปจนถึงบางรายการที่เราต้องซื้อจริงๆที่มันเป็นวัสดุที่อย่างเช่นกระเบื้องอันนี้เราต้องซื้อแต่
ค่ะ
จะซื้อหรือไม่เนี่ยต้องคุยก่อนว่า ในชุมชนเนี้ยมีกระเบื้องเก่าบางพื้นที่เนี้ยเขาบอกเขามีกระเบื้องอยู่200แผ่น300แผ่นเขาให้มาเลย ที่เขาเหลือใช้เขาให้มาเลย
อืม อืมค่ะ
วันนี้มีวัสดุเหลือใช้ในแต่ละชุมชนที่เราทิ้งเป็นกับรถรับซื้อของเขาเนี่ยเยอะมากเราขอมาให้กับคนเหล่านี้ได้ไหม
อืม
พอไปวงกบประตูหน้าต่างวงกบประตูหน้าต่างวันนี้เราไปที่โรงงานทำประตูวงกบไม้ที่มีตำหนิลูกค้าแคนเซิลคุณจะเอาไปไหน
ค่ะ ค่ะ
เราขอไม้บ้านคนยากไร้ได้ไหมก็บอกได้วันนี้ก็มีโรงไม้ที่มาร่วมมือกับเราอยู่ครับ
ค่ะแสดงว่าการช่วยเหลือในกลุ่มเปราะบางอย่างเช่นเรื่องการทำบ้านเนี่ยชุมชนมีส่วนร่วมมากๆเลยที่ทำให้ประสบความสำเร็จอย่างนั้นไหมคะค่ะอ๋อ
ชุมชนเป็นหลักครับ ชุมชนเป็นหลักครับ
ค่ะค่ะ
เพราะเรามองว่าถ้าหากว่าเราไปสร้างบ้านก็ให้มูลค่า 200,000 มูลที่ไปสร้างเสร็จแล้วก็โดยที่ใช้เงินของมูลที่การบริหารจัดการมูลที่เราได้บ้านแต่เราไม่ได้สังคม
อืม ใช
มูลที่ไม่ได้โฟกัสไปที่บ้านแต่มูลที่โฟกัสไปที่ชุมชน
่ ค่ะ ค่ะ
เราอยากสร้างสังคมให้เข้มแข็งหลังจากนั้น ชุมชนเขาจะไปต่อยอดเองภายใต้นโยบายเราใช้คำว่าสร้างสังคมแห่งมนุษยธรรมบนพื้นฐาน
อืม ค่ะ
การรับผิดชอบร่วมกัน
ค่ะมา
wording ตัวนี้แหละสำคัญพอใครมาเห็นแล้วอ๋อเขาให้เรารับผิดชอบร่วมกันนะไม่ใช่เป็นหน้าที่ขององค์กรอันนี้เป็นหน้าที่ของคนในชุมชน
ค่ะ อืมค่ะทีนี้โครงการสร้างงานสร้างอาชีพถ้ากลุ่มเปราะบางนะคะใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะคะคือคุณสมบัตินี้ได้แล้วก็อยากได้นะคะอุปกรณ์ไปเขาเรียกว่าไปสร้างอาชีพหารายได้เลี้ยงครอบครัวหรือแม้แต่
ครับ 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 ครับ
คนที่อยากจะคือคุณเห็นคนบางคนแล้วเขารู้สึกว่าเออเขาควรจะได้นะในโครงการที่เราติดต่อทางมูลนิธิยังไงคะวิธีการแบบเขายื่นคำร้องไปทำยังไงคะค่ะ
ครับ สามารถติดต่อเบื้องต้นสามารถติดต่อมาทางเพจมูลนิธิคนช่วยคนได้นะครับเพจซึ่งจะมีแอดมินเนี่ยคอยให้ข้อมูลเราอยู่ครับโดยเฉพาะเบื้องต้นในโพสต์ในเพจเนี่ยโพสต์ที่ในเพจเนี่ยก็จะให้ข้อมูลวิธีการทำบางทีแบบฟอร์ม
ค่ะค่ะ ค่ะ
Google Drive อะไรเนี่ยคุณไปโหลดมาคุณก็เขียนและส่งมาที่นี่ครับแต่การเขียนส่งมาที่นี่มันมีหลายช่องทางก็จะส่งทางไปรษณีย์ก็ได้แต่ข้อด้อยของไปรษณีย์ก็คือถ้าติดวันหยุดราชการกว่าเอกสารจะมาถึงถ้าตรงกับวันที่เขาพิจารณาพอดีคุณจะไม่ทัน
ค่ะ อืม
ก็เลยส่วนใหญ่บางคนที่มาส่งที่มูลนิธิตั้งอยู่ที่
อืม
28/20 ตำบลคลองอุตภเปาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้มีกำหนดเวลาไหมคะว่าจะต้องยื่นไม่เกินวันไหนเดือนไหนคะ
ไม่เกิน 30 เมษารอบนี้10คันนี้ยื่นไม่เกิน30
ค่ะ
เมษารอบใหม่เนี้ยค่อยประกาศใหม่อีกครับ
ค่ะ อ๋องั้นถ้าใครไม่ทันรอบนี้สามารถจะสอบถามหรือติดตามได้ว่าจะมีการประกาศรอบใหม่อีกเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
ติดตามได้ต้องติดตามใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
เอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณอิสมาแอนค่ะค่ะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับทางสถานีวิทยุมอครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นประธานมูลนิธิคนช่วยคนนะคะคุณอิสมาแอนหมัดอาดัมนะคะคือเขาเรียกว่างบประมาณที่ทางมูลนิธิคนช่วยคนเนี่ยได้ไปจะซื้ออุปกรณ์สำหรับการประกอบอาชีพในโครงการสร้างงานสร้างอาชีพมีทั้งเงินที่ได้รับบริจาคแบบซะกาตนี่ก็คือเป็นเขาเรียกบริจาคตามปรัชญาทางศาสนาอิสลามนะคะกับเงินที่ได้รับบริจาคที่สามารถนะคะสนับสนุนชุดประกอบอาชีพให้กับศาสนาอื่นด้วยนะคะถ้าใครที่ตัวเองเป็นกลุ่มเปราะบางแล้วก็กรอบคุณสมบัติเนี่ยนะคะเข้าหลักการตามที่มูลนิธิกำหนดหรือรู้จักใครก็แล้วแต่ที่เขาสมควรจะได้ชุดนะคะสร้างงานสร้างอาชีพเนี่ยไปสร้างงานสร้างอาชีพอันนี้คือเป็นชุดได้เป็นพวกรถเข็นอาหารนะคะนะคะเป็นรถแล้วก็ไปขายอาหารอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถติดต่อเข้าไปที่คือเข้าทางเพจมูลนิธิคนช่วยคนนะคะกำหนดอายุเอาไว้นี่คือ 35-50 ปีนะคะนี่เพจมูลนิธิคนช่วยคนหรือถ้าใครต้องการจะบริจาคเงินเข้ามูลนิธิซึ่งภารกิจของมูลนิธินี่ก็คือสำคัญเลยคือการสร้างบ้านนะคะให้กลุ่มเปราะบางให้ได้มีที่อยู่อาศัยเนาะแล้วก็รวมทั้งสนับสนุนทั้งอุปกรณ์การประกอบอาชีพแบบนี้หรือเมื่อสักครู่ที่ขึ้นทางไลฟ์นะคะมีคุณลุงท่านหนึ่งได้เป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างพร้อมกับทุนประกอบอาชีพอันนี้บางคนก็คือแล้วแต่เฉพาะบุคคลว่าความต้องการของเขานี่คืออะไรนะคะแต่ว่าถ้าใครต้องการจะยื่นคำขอนะคะสำหรับชุดนี้หมดเขต30 เมษายนแต่ว่าถ้าในชุดนี้ไม่ทันนะคะจะมีการประกาศอีกว่าในชุดถัดไปเนี่ยจะประกาศรับเมื่อไหร่ก็ติดตามผ่านทางเพจมูลนิธิคนช่วยคนหรือว่าโทรศัพท์ไปถามก็ได้นะคะ 0819597060 0819597060 ติดตามรายงานสภาวะอากาศค่ะ
สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เสนอ รายงานสภาวะอากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
บ่าย 2:38 น.นะคะรายงานสภาวะอากาศช่วงที่2ของสถานีวิทยุมอ.หาดใหญ่นะคะเราจะไปที่คุณทิติพลศรีไตรรัตน์นัก มาหรือยังคะ อ๋อสายหลุดไปใช่ไหมคะสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเรา จะกลับไป ต่อสายถึงคุณทิติพลศรีไตรรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาประจำศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกท่าอากาศยานหาดใหญ่นะคะส่วนใหญ่ก็ถ้าถามตอนนี้คือ อุณหภูมิวันนี้ร้อนหรือเปล่านะคะแล้วก็รวมทางโอกาสจะมีฝนไหมนะคะของสงขลาก็ 2-3 วันนี้จะอุณหภูมิก็จะประมาณสัก35 35 นิดๆนะคะ ก็ไม่ร้อนเหมือนก่อนหน้านี้แต่ว่าภาคอื่นของประเทศไทยเนี่ยเขาก็ร้อนจัดกันไปถึง 40 เนาะแต่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะอ่ะคุณทิติพลศรีไตรรัตน์อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอรุณรัตน์ท่านฟังครับ
ค่ะสภาพอากาศของจังหวัดสงขลาและจังหวัดอื่นๆของภาคใต้ฝั่งตะวันออกเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับลักษณะอากาศโดยทั่วไปนะครับก็เป็นอากาศร้อนนะครับแต่อุณหภูมิก็จะแตะแค่35องศาครับแล้วก็ฝนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ก่อตัวทั้งในทะเลแล้วก็ก่อตัวในพื้นที่เองด้วยนะครับก่อตัวในพื้นที่เองก็แถวทางสะเดานะครับแถวทางนาทวีสะบ้าย้อยแล้วก็เคลื่อนตัวไปทางแถวสตูลแล้วก็ชายแดนมาเลเซียส่วนในอ่าวไทยเองกำลังเคลื่อนตัวมาในแนวชายฝั่งในคาดว่าในช่วงเย็นค่ำดึกนี้น่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ คำว่าก่อตัวนี่หมายถึงตอนนี้ตกหรือยังคะ
ที่ก่อตัวตกแล้วแล้วก็ผ่านไปแล้วแล้วก็กำลังก่อตัว ขึ้นมาใหม่ด้วยอีกบางกลุ่มครับ
ค่ะ อ๋อที่ตกแล้วและผ่านไปแล้วนี่คือจุดไหนคะ
แถว แถวสะเดาแถวนาทวีสะบ้าย้อยแล้วก็กำลังเคลื่อนไปทางแถวสตูลแล้วก็ชายแดนมาเลเซียส่วนในทะเลเองนะครับมันมีก่อตัวแล้วก็มีก่อตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวมาแนวของชายฝั่งของสงขลาในช่วงเย็นค่ำนี้ครับ
สะเดา อ๋อแล้วสะเดานาทวีสะบ้าย้อยเนี่ยที่ก่อตัวแล้วไปแล้วเนี่ยจะมีกลุ่มใหม่เข้ามาอีกหรือเปล่าคะ
ครับน่าจะมีขึ้นมาอีกแต่ว่าเป็นบางกลุ่มครับเป็นกลุ่มเล็กๆครับ
อ๋อส่วนกลุ่มชายทะเลนี่คือจะมาเย็นๆค่ำๆนะคะ
ช่วง ใช่ครับช่วงเย็นค่ำครับ
อืมถึงฝั่งไหมคะค่ะ
ถึงครับถึง
เข้าแล้วเข้ามาลึกไหมคะค่ะ
น่าจะเข้ามาลึกครับน่าจะเข้ามาลึก
อ๋อโอ้แสดงว่าดิฉันไม่ต้องรดน้ำผักใช่หรือเปล่านะคะอยู่อำเภอเมืองตำบลพะวง
แต่มันตกไม่นานมันแค่ผ่านๆนะครับแค่ผ่านๆ
อ้าวเหรอคะ ค่ะ อ๋อตกไม่นานแต่ผ่านนะคะลมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นลมตะวันออกครับเป็นลมตะวันออกกำลังปานกลางครับคลื่นลมในทะเลก็ยังอยู่ที่1เมตรนะครับแล้วก็บริเวณฝนฟ้าคะนองก็มากกว่า2เมตรครับ
ค่ะ อืม อืมเอ๊ะช่วงนี้ภาคอื่นของประเทศไทยนี่คือฝนตกหรืออะไรยังไงดิฉันเห็นคุณภาพอากาศเนี่ยภาคเหนือจากที่แดงจัดในตอนนี้กลายเป็นเขียวนะคะค่ะ
ดีขึ้นเพราะว่าลมเนื่องจากลมด้วย มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาทำให้ลักษณะของลมเป็นลมตะวันออกแล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็จะมีลักษณะของฝนที่ปะทะกับอากาศร้อนในพื้นที่ทำให้เกิดลักษณะของฝนขึ้นนะครับก็ทำให้คุณภาพอากาศก็ดีขึ้นครับ
ค่ะ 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 อ๋อเห็นมีการเตือนเรื่องฝน ฝน ฤดูร้อนช่วง 30 ไหมคะ 30-2 ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับก็ช่วงนี้นะครับที่มีเรื่องของมวลอากาศเย็นลงมาใน
ค่ะ
แถวประเทศไทยตอนบนแล้วก็แถวทะเลจีนใต้ก็ทำให้แถวอ่าวไทยเนี่ยก็พัดพาความชื้นเข้ามาครับก็มีความชื้นทำให้เกิดฝนได้แล้วก็เข้ามาในแผ่นดินได้ครับ
อืม ค่ะฝนตกภาค